การท่าเรือปิดดีลคว้ากวินทร์เฝ้าเสาค่าเหนื่อยกระฉูดจนตาร้อน การท่าเรือ เอฟซี ปิดดีลคว้าตัวกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยมาร่วมทัพตามความคาดหมาย หลังจากที่กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยของทีม โอเอช ลูเวินได้เดินทางกลับมาประเทศไทยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าจะย้ายไปร่วมทีมกับการท่าเรือ เอฟซี ให้ได้ยินกันตลอดและล่าสุดก็เป็นไปตามการคาดหมายเมื่อการท่าเรือ เอฟซี สามารถปิดดีลคว้าตัวกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์มาร่วมทีมได้สำเร็จหลังทำการเจรจากับ King Power และเอเย่นต์ของกวินทร์ลุล่วงไปด้วยดีโดยเบื้องหลังดีลนี้มีการเปิดเผยว่าการท่าเรือ เอฟซี ทุ่มค่าเหนื่อยให้กวินเฉียดล้านบาทต่อเดือนประมาณ 700,000 บาทต่อเดือนซึ่งมากกว่าที่ SCG เมืองทองจะให้ได้ทำให้เจ้าตองจึงได้บินไปเข้ารังสิงห์เจ้าท่าในที่สุดทั้งนี้คาดกันว่ากวินทร์ ธรรมสัจจานันท์จะไปเปิดตัวกับทีมการท่าเรือ เอฟซี ทันทีหากผ่านพ้นช่วงกักตัวแล้วและเขาจะถูกส่งชื่อลงเล่นรายการ AFC Champions League 2021 แน่นอน